อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์การไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐเป็นชีวิตที่ใครหลายคนปรารถนานะครับแต่หากเราจำเป็นต้องมีหนี้สินเราจะมีเท่าไหร่ล่ะถึงจะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยอยู่ในเกณฑ์ที่พอดีวันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องมีข้อมูล2ชุดนี้ก่อนชุดแรกก็คือภาระหนี้สินต่อเดือนเช่นผ่อนบ้านผ่อนรถค่าสาธารณูปโภคค่าบัตรเครดิตและชุดที่2ก็คือรายได้ต่อเดือนของเรานะครับไม่ว่าจะมาจากเงินเดือนงานรับจ้างพิเศษเงินปันผลหรืออื่นๆจากนั้นก็นำข้อมูลทั้ง2ชุดมาเข้าสูตรคำนวณง่ายๆดังนี้ครับอัตราส่วนภาระหนี้สินต่อรายได้รวมจะเท่ากับหนี้รายเดือนหารด้วยรายได้ต่อเดือนคูณด้วย100ซึ่งนักวางแผนการเงินให้ข้อแนะนำไว้แบบนี้ครับหากตัวเลขที่ได้เท่ากับ 36% หรือน้อยกว่านั้นเช่นรายได้รวมของเรา 20,000 บาทมีภาระหนี้อยู่ 5,000 บาทเข้าสูตรคำนวณแล้วจะได้ 25% หมายความว่าสุขภาพทางการเงินของเรายังแข็งแรงมากบริหารจัดการหนี้ได้ดีมีโอกาสขอสินเชื่อผ่านได้ง่ายในกรณีที่เราจำเป็นต้องขอสินเชื่อเพิ่มหากตัวเลขที่ได้อยู่ระหว่าง 37-42% นะครับเช่นรายได้รวม 20,000 บาทมีภาระหนี้ 8,000 บาทคำนวณแล้วได้ 40% จะหมายความว่าฐานะทางการเงินก็ยังอยู่ในขั้นที่ดีอยู่มีความสามารถในการจ่ายหนี้ในแต่ละเดือนได้ตามปกติแต่หากว่าตัวเลขที่ได้อยู่ระหว่าง 43-49% เช่นรายได้รวม 20,000 บาทมีภาระหนี้สิน 9,500 บาทคำนวณแล้วได้ 47.5% หมายความว่าเรากำลังมีปัญหาเรื่องหนี้สินแล้วครับเริ่มก่อหนี้เกินตัวควรลดหนี้ที่ไม่จำเป็นให้เร็วที่สุดและหากว่าตัวเลขที่ได้เท่ากับ 50% ขึ้นไปเช่นรายได้รวม 20,000 บาทมีภาระหนี้สิน 12,000 บาทคำนวณแล้วได้ 60% จะหมายความว่าอยู่ในขั้นอันตรายแล้วครับต้องรีบแก้ไขโดยด่วนหยุดก่อหนี้ใหม่แล้วก็เร่งปลดหนี้เก่าให้เร็วที่สุดซึ่งสัดส่วนเหล่านี้ใช้ได้ทั้งการเงินส่วนบุคคลแล้วก็การเงินของธุรกิจด้วยนะครับเพราะว่าการมีหนี้สินที่มากเกินไปมักจะนำพาไปสู่วิกฤตทางการเงินเสมอ สนับสนุนโดยสหกรณ์อิสลามอามานะห์เพื่อชีวิตที่ใกล้ชิดหลักการ